จ้า
อร่อยจริงๆด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้กิน KFC นะครับ เพราะว่าผมสั่งแล้วนะครับ แต่ว่ากินกินที่ร้านนะครับ ที่บิ๊กซีนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ
มาแล้วนะครับ เพราะว่า แก้วนี้ยังไม่เติมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเติมก่อนนะครับ อ่านะครับ ว่า อืม อันนี้วิงซ่านะครับ
ในของโม
นี่
อืม ฮัลโหล จ้า
อร่อยจริงๆด้วยนะครับ
นี่พามากิน KFC กลับมาแล้ว อืมกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วโอ้ยนะ อิ่มไหม
แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ขอแค่นี้สั้นนะครับ หรือว่าห้านาทีก็ได้ครับ เพราะว่า อ้าวดื้อบอก อยากกินน่ะนายต้องซื้อนายต้องซื้อที่ KFC กินที่บ้านนะครับ ถ้าไม่อยากกินน่ะ ก็กดติดตามก็กดกดติดตามด้วยนะครับ อืม
อ้าวถ้าไม่อยากกิน
ก็จบคลิปแล้วสุขคุณผู้ชมนะครับขอตัวไปลาก่อนนะครับ กินก่อนนะครับ อืม
แล้วทำไมต้องหัวเราะด้วยอย่างนั้นด้วย